คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เราจะมากันที่สายที่เจ็ดคุณแบงค์ครับคุณแบงค์มาพร้อมกับเรื่องราวที่คุณแบงค์เนี่ยรับฟังมาจากเพื่อน เกี่ยวกับหอพักแห่งหนึ่งที่ ได้ไปพักอาศัยอยู่ครับแล้วก็พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักสิบปีที่ผ่านมา คุณแบงค์มาพร้อมกับเรื่องศาลชั้นสามมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับสวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับ
ครับผมคุณแบงค์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่อแถวรังสิตครับผม
อยู่แถวรังสิตคุณแบงค์กับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยคุยเลยครับ
และปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ฟังประจำเลยครับผม
ส่วนมากจะเป็นสดหรือว่าย้อนหลัง
ส่วนใหญ่จะเป็นฟังย้อนหลังครับผม
อ่าวันนี้มาคุยกันแบบสดๆนะ
ครับ
โอเคเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้คุณแบงค์ครับจะพาเราย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา หอพักที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องระบุชื่อแล้วก็สถานที่ตั้งของเขาเลยนะ
ครับผม
นะครับศาลชั้นสามที่ว่านี้เนี่ยเพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงครับคุณแบงค์เชิญเลยครับ
ครับ ก่อนอื่นผมขอเกริ่นก่อนนะครับคือเรื่องเนี้ยครับผมได้รับฟังมาจากเพื่อนครับตอนนั้นผมได้เป็นทหารทหารเกณฑ์ครับเกณฑ์เข้าไปแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งก็มานั่งคุยกันครับผม
ครับ อืม ครับ อืม
ตอนนี้ ผมก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งครับที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน
อืม
โดยบังเอิญ ก็นั่งก็นั่งคุยกันเรื่องอ่าสัพเพเหระเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็ถามว่า แบงค์เคยได้ยินเรื่องหอพักใกล้ๆมหาลัยเราหรือเปล่าที่เขาบอกว่ามีการตั้งศาลพระภูมิอะครับไว้ที่ชั้นสาม
อืม อืม
ของของตึกเลย
อืม
ผมก็บอกว่าไม่เคย
อืม
แล้วเขาก็เริ่มเล่าให้ฟังครับ
ครับ
ย้อนกลับไปประมาณสิบกว่าปีได้ครับผม
อืม
ตอนนั้นเพื่อนผมเพิ่งเข้าเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทำกิจกรรมรับน้องครับ หลังจากกิจกรรมรับน้องเสร็จตอนเย็นก็มานั่งสังสรรค์กับรุ่นพี่ ที่ใต้คณะ
ครับ
ก็คุยกันทำความรู้จักกันไปครับ จน topic ของเรื่อง พี่รุ่นรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาก็ ทักขึ้นมาว่า พวกเองอ่ะเคยได้ยินเรื่องตำนาน ที่หอพักที่อยู่ตรงกลางก่อนจะถึงมหาลัยเราหรือเปล่าว่า
อืม
มีศาลตั้งอยู่บริเวณชั้นสามตั้งในอาคารเลยนะไม่ได้ตั้งอยู่ข้างล่าง
ครับ อืม
พวกเพื่อนผมก็บอกมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรแบบนี้เขาบอกว่ามีจริงๆเนื่องจากว่า สาเหตุ เนื่องจากมี เอ่อน้องนักศึกษาคนหนึ่ง
อืม
เสียชีวิตแล้วเฮี้ยนมากทางเจ้าของหอไม่รู้จะ
อืม
จัดการตรงนี้ยังไงเพราะทำทุกวิถีทางแล้วครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจตั้งศาลตรงนี้
อืม
คือเรื่องของคืนนั้นนะครับก็เล่ามาคร่าวๆประมาณนี้
อืม
พวกเพื่อนกลุ่มเพื่อนผมครับก็อีกอีกวันหนึ่งก็มานั่งคุยกันว่า เรื่องที่รุ่นพี่เล่าเมื่อวานเนี่ยครับมันมันจะมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นการอำทำไม
เออ เออ
การตั้งศาลทำไมไม่ตั้งอยู่ด้านล่างของตึกหรืออะไรแบบนี้ใช่ครับ
ข้างล่าง ถูก
เขาก็เลย รวมตัวกันครับว่าอยากจะไปเห็นศาลอันนี้
อืม
ว่ามีมีจริงหรือเปล่า
ครับ
ตอนเย็นของวันนั้นเลยครับก็คือเป็นวันหยุดพอดี
อืม
กลุ่มเพื่อนผมไปกันทั้งหมดห้าคนนะครับ
ครับ
ไปช่วงเย็น
อืม
พอไปถึงที่ บริเวณหอพักแห่งนี้ครับหอพักแห่งนี้ครับมันจะเป็นโครงการมีทั้งหมดสามโครงการครับ
อืม
โครงการ โครงการที่หนึ่งที่สองและก็โครงการที่มีประวัตินะครับจะอยู่ด้านหลัง
ครับ
อาคารจะมีแปดชั้น
อืม
ทั้งสามตึก บริเวณรอบข้างขอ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 งตึกอะครับค่อนข้างเจริญนะครับมีทั้งเซเว่นมีทั้งตลาดมีอะไรแบบแบบค่อนข้างเจริญเลยครับแต่ด้วยตัวของหอพักอะครับเหมือนแบบสร้างมานานพอสมควรแล้ว
อืม ครับ
ก็จะมี สภาพที่ค่อนข้างเก่าหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นทรุดโทรมนะครับ
อืม
กลุ่มเพื่อนผมห้าคนก็โอเคพอไปถึงที่ หอหอเนี้ยครับหอที่มีประวัติ ก็เข้าไป ในตัวตึกใช่ไหมครับ
ครับ
บรรยากาศของตึกครับคือเขาเขาไม่ได้ปิดนะครับพี่แจ็คคือเขาอะเหมือนเปิดตามปกติเลยครับ
อืม
แต่เพื่อนก็สังเกตว่า มันจะมีแค่ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองครับที่เหมือนแบบมี มีตากเสื้อผ้าหรือมีแบบเหมือนแบบคนใช้ชีวิตอยู่อะครับ
เหมือนมีคนอาศัยอยู่แค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ใช่ครับคือแบบ
อ่าอ่า
อ่าแต่แต่ตอนนั้นคือเขาแบบก็แค่แบบเป็นการสังเกตเบื้องต้นใช่ไหมครับ
อืม
กลุ่มเพื่อนผมก็ ไปไปไปที่ลิฟต์แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสามอะครับตอนนั้นก็คือในลิฟต์ก็คือเฮฮาบอกว่ามันไม่จริงหรอกแบบก็คือแบบแหมเขาก็มีคนอยู่ในหอก็คือ
ครับ อืม
คงแบบเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
พอลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามครับพี่แจ็ค พอลิฟต์เปิดออกมาครับปรากฏว่าพี่ครับมันมีศาลตั้งอยู่จริงๆครับศาลตั้งอยู่ทางอีกฝั่งหนึ่งของของของตึกครับ
อืม อืม
ตัวอาคารนะครับลิฟต์จะตั้งอยู่ด้านขวาสุดใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็จะเป็นทางยาวเดินเข้าไป
ครับ อ่า
ศาลเนี่ยครับจะตั้งอยู่ริมสุด ของอีกฝั่งหนึ่งของอาคาร
หมายถึงว่าอยู่ตรงสุดทางเดินนี้เลย
ใช่ครับอยู่ตรงสุดทางเดินครับ
โอ้โห เออ
อยู่ในอาคารเลยครับคือตอนนั้นเพื่อนผมก็ก็ตกใจกันนะครับแต่ด้วยความที่แบบเหมือนแบบวัยรุ่นนะครับก็แบบเฮ้ยมันมีจริง
เฮ้ย เออ เออ
ทั้งห้าคนก็ก็แบบเหมือนแบบว่ายังไงกันต่อดีก็
อา
แต่แต่ทั้งห้าคนก็เดินกันออกมาจากลิฟต์นะครับ
ครับ
ก็ ระหว่างที่เดินมาครับห้องห้องของตึกเนี่ยครับจะจะมีทั้งหมดสิบห้องครับหันหน้าเข้าหากัน
อืม ครับ
ยาวไปเรื่อยๆครับ
อืม
ระหว่างที่เดินนะครับทุกห้องครับจะมีแม่กุญแจใส่ล็อกอยู่หน้าห้อง
อา
ทุกห้อง
อา
ล็อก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  จนมาถึงหน้าศาล
ครับ
จะมีห้องด้านขวามือครับเป็นห้องเดียวที่ไม่มีกุญแจล็อก
อืม เฮ้ย
ไม่มีกุญแจล็อกครับ
อา
ซึ่งตอนนั้นนะครับทุกคนน่ะก็แบบแปลกใจหนึ่งอย่างคือตกใจเรื่องศาลแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทำไมถึงเป็นห้องนี้ห้องเดียวที่ไม่มีไม่มีกุญแจล็อก
อืม ครับ
ระหว่างนั้นครับก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งบอกว่าเอ้ย จะจะพอแค่นี้ไหมอะไรแบบนี้ครับแต่ในกลุ่มครับจะมีอยู่อยู่อยู่คนหนึ่งครับที่แบบเขานับถือศาสนาต่างออกไปอะครับ
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเขาอาจจะแบบ
อืม
ตั้งศาลเพื่อแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่าเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเปิดไหม อยากลองเปิดห้องห้องที่ไม่ได้ล็อกดูเขาว่าลองเปิดดูว่า
อืม
เปิดเข้าไปได้ไหมอะไรไหมครับ
ครับ
ว่าทุกคนก็ตัดสินใจว่าอ่ะโอเค พอเปิดเข้าไปครับพี่แจ็ค
อืม
คือคือบรรยากาศภายในห้องครับมันค่อนข้างมืดครับก็คือตอนนั้นก็คือมองมองมองไม่เห็นอะไรกัน
ครับ อืม
แต่นี้เพื่อนผมครับก็ลองก็ลองเหมือนหาสวิตช์เปิดไฟภายในห้องครับ
อืม
ก็คือก็คือเจอนะครับแต่คือเหมือนเหมือนระบบไฟภายในห้องครับมันมันไม่สามารถใช้การได้
ครับ
ทุกคนก็ก็ถอยกันออกมามายืนอยู่ที่หน้าศาล
ครับ
แต่นี้คือตอนนั้นนะครับทุกคนก็เหมือนแบบเฮ้ยพอแล้วแบบไม่ไม่อยากจะทำอะไรต่อแล้ว
อืม
แต่เพื่อนคนที่เหมือนแบบ เอ่อเป็นอีกศาสนาหนึ่งครับเขาเลยบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวกูขอพิสูจน์อะไรอย่างหนึ่ง
อืม
เขาว่าครับ ไปหยิบเทียนนะครับ
อา
ที่อยู่ในศาลนะครับ
ครับ
คือตอนนั้นครับต้องต้องบอกว่าคือทุกคนนะไปกันช่วงเย็นครับไปกันช่วงเย็นแล้วก็คือไม่ได้เตรียมแบบ
อา
คือตอนแรกแค่อยากจะดูศาลก็เลยไม่ได้เตรียมพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ
อืม อา
ส่องสว่างหรือไฟฉายคือแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจจะมาพิสูจน์เรื่องเรื่องลี้ลับเลยแค่อยากจะเห็นศาลเฉยๆเขาก็เลยแบบไปหยิบ
ครับ อื มๆๆๆ
มันมันมีเทียนธูปที่ใช้บูชาครับตั้งอยู่ในศาล
ครับ
อ่าเพื่อนผมคนนี้ครับก็ก็หยิบเทียนมาอันนึงแล้วก็จุดจุดเทียน
อา อา
เสร็จแล้วครับ อ่าทุกคนพี่เออคนนั้นก็บอกว่าลองเข้าไปดูในห้องกัน
อา
ลองเข้าไปดูกัน คนนี้ถือเทียนเดินนำเข้าไปในห้องครับ
ครับ
อีกสี่คนนะครับซ้ายขวาเกาะเกาะกันเดินค่อยๆเดินตามกันเข้าไปในห้อง
ครับ ครับ
พอเดินเข้าไปในห้องอะครับพี่แจ็ค ด้วยความที่เหมือนแบบว่าระบบไฟก็ใช้ไม่ได้หอห้องก็เป็นห้องเดียวที่เปิดอยู่ครับแต่ภายในห้องครับทุกอย่างเหมือนแบบมีคนแบบ
ครับ อืม
อยู่ปกติครับไม่ว่าจะเป็น
อา
ตรงตรงตู้เสื้อผ้าตรงโต๊ะเขียนหนังสือหรือตรงเตียงนอนอะไรครับ
อา
ภายในห้องค่อนข้างสะอาดคือแบบไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะครับอันนี้คือ
ครับ
ที่เพื่อนเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
เขาก็ค่อยๆเดิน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 พิสูจน์กันก็คือ
อืม
วนจากฝั่งซ้ายค่อยๆเดินวนไป ไปในห้องไปเรื่อยๆครับ
ครับครับ
จน ไปได้ได้สักพักนึงครับก็คือ
อืม
ก็คือทุกคนก็เหมือนแบบดูว่าเออห้องมันปกติมากเลยนะมันน่าแปลกใจมากเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือ มีเพื่อนคนหนึ่งครับเขาก็เลยทักขึ้นมาว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันมันเกินขอบเขตไปแล้ว
อืม
คือตอนเนี้ยถึงจะไม่เจอ เออสิ่งลี้ลับอะแต่เนี้ยเหมือนบุกรุกก็คือบอกพอแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับก็บอกพอแล้วแบบออกกันเถอะ
อ่าอ่า
อ่าทุกทุกคนก็ตัดสินใจว่าโอเคพอแล้วออกครับ
อ่า
ระหว่างนั้นนะครับคนที่คนที่ถือเทียนแล้วก็ นำครับแล้วก็เขาก็เลย หันตัวออกมาเพื่อจะเดินกลับมาที่ประตูทางออกใช่ไหมครับ
ครับ
ระหว่างนั้นนะครับพี่แจ็ค คนที่ถือเทียนนำ เขาถือลักษณะแบบ กุมมือกำเทียนใช่ไหมครับ
อืมอืมเอามือป้องไว้
ใช่ครับไม่คือจับจับเทียนที่ฐานทั้งทั้งทั้งสองมือครับไม่ได้ป้องครับ
อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่า
ระหว่างที่
ครับ
ตัดสินใจกับจะเดินออกมาใช่ไหมครับ พอพอ พอหันมาครบทุกคนนะครับ
อ่า อ่า
อยู่ดีๆครับพี่แจ็ค อันนี้ทุกคนเห็นพร้อมกันนะครับ
ครับ
มีมีมือครับอีก
อ่า
อีก มุ่งพุ่งออกมาจากข้างหน้าครับพี่แจ็คคือมือครับค่อยๆมาประกบคนที่ถือเทียนนะครับพี่
พุ่งออกมาจากข้างหน้ายังไงนะ
คือเหมือนแบบว่าในความมืดคือห้องมันจะมีแค่แสงเทียนใช่ไหมครับ
อ่าอ่า ครับครับ
ทางกลุ่มเพื่อนผมกำลังจะเดินออกใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนลักษณะว่ามีคนมายืนฝั่งตรงข้ามของเพื่อนคนที่ถือเทียนนะครับแต่คือตอนนั้น
อ่ามีคนมายืนอยู่ข้างหน้าอ่ะ
ใช่ครับแต่คือตอนนั้นไม่ได้เห็นเงาครับเหมือนเหมือนแบบแต่คือว่า
อ่า อ่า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 
ลักษณะที่เพื่อนทั้งห้าคนเห็นก็คือเป็นลักษณะของมือครับ
ครับ อืม
มามาจับมือเพื่อนคนที่ถือเทียนครับ
อ่าโอเค
แล้วเขาก็
อืม
เป่าเทียนดับเลยครับ
อืม
เห็นพร้อมกันทั้งห้าคน
ครับ
คือตอนนั้น ทุกคน มีช่วงจังหวะ dead air ไปประมาณ สองสาม วิครับ
อ่าอ่า
แล้วทุกคนแล้วก็มีคนหนึ่งครับไม่รู้ว่าใครครับตะโกนบอกว่า
ครับ
เฮ้ยวิ่งคือแบบเฮ้ยวิ่งดิแบบแบบเหมือนได้สติกันนะครับทุกคนก็พากันกรู
อ่า อ่า ครับ
วิ่งกันออกมาจากห้อง
อืม
เสร็จแล้ว พอมาถึงที่หน้าลิฟต์ครับด้วยความที่ลิฟต์ครับมันมันเหมือนยังไม่ได้มีคนกดลงไปอะครับ
อ่า ครับ
ลิฟต์ก็ค้างค้างอยู่ที่ชั้นสามครับแต่ปิดอยู่นะครับคือคือ
อ่า
เพื่อนผมคนที่ไปถึงคนแรกก็กดลิฟต์
อ่า
กดลิฟต์ให้เปิดครับแล้วก็เรียกเพื่อนบอกเร็วเข้ามาเข้ามาไปไปไป
ครับ
แบบทุกคนตอนนั้นก็สติแตกกันมากครับ
อ่า
เสร็จแล้วพอคนเข้ามาครบใช่ไหมครับพี่แจ็ค
อ่าอ่า
เขาก็กดลิฟต์กดลิฟต์เสร็จแล้วลิฟต์ก็ปิด
ครับ
แต่ตอนนี้ครับลิฟต์อะครับคือ ลิฟต์อะขึ้น ขึ้นสู่ชั้นบนสุดครับ
อ่า
คือคือทุกคือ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 ตอนนั้นเพื่อนอะ
เดี๋ยวช้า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 ๆคุณแบงค์คุณแบงค์ช้าช้าๆได้ช้าช้าๆได้ครับอืม
ครับ
หมายถึงว่าตอนเนี้ยอยู่ชั้นสามแต่พอเข้าไปในลิฟต์ลิฟต์มันขึ้นไปข้างบนตึกนี้มันมีกี่ชั้น
ชั้นสามครับ ครับ ใช่ครับแปดชั้นครับ
มันขึ้นไปชั้นแปด
ขึ้นไปชั้นแปดครับ
เออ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 
โดยที่ ตอนนั้นเพื่อนก็มีคนหนึ่งบอกว่า
อืม
จะกดชั้นแปดมาทำไมกดชั้นหนึ่งแบบ
อา
แบบก็โวยวายกันเพื่อนคนที่เป็นคนกดลิฟต์ครับก็บอกว่าเฮ้ยกดชั้นหนึ่งไม่ได้กดขึ้นมาเลยแบบจะกดขึ้นมาทำไมไม่ได้
ครับ อืม
ไม่ได้จะแกล้งอะไรเลย
นอกจากจะมีคนกดเรียกที่ชั้นแปดมันถึงจะขึ้นไป
ใช่ครับ
เออ
พอลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นแปดครับ
เออ
เปิดมาครับด้วยความที่ ไม่มีคนอยู่ครับพี่แจ็คก็คือบรรยากาศมันก็จะแบบอึมครึม
ครับ อืม
แบบมีแต่ความมืดไม่ได้มีแสงสว่างของการเปิดไฟใช่ไหมครับ
ครับ
พอลิฟต์เปิดเสร็จ เพื่อนก็บอกว่ากดชั้นหนึ่งเลยลงลงลง
เออ
ไม่เอาแล้วลงลง พอ คนที่อยู่ใกล้ลิฟต์กดลิฟต์เสร็จใช่ไหมครับ
ครับ
ลิฟต์ก็ปิดแล้วก็ลงมาคือตอนนี้ทุกคนเห็นเลยครับว่ากดชั้นหนึ่ง
อา
แต่ลิฟต์ครับค่อยๆลงมาก็คือลงปกติครับลงมาปุ๊บแล้วก็มาจอดที่ชั้นสามอีกครั้งหนึ่ง
อา เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เออเออๆ
เสร็จแล้วลิฟต์ก็เปิด เปิดออกครับเสร็จแล้วลิฟต์แบบค้างเลยครับ
อา อา
เหมือนแบบดับไปเลยครับ
ครับ
คือระหว่างนั้นนะทุกคนก็ตกใจที่ลิฟต์ค้างใช่ไหมครับ
อืม
แต่ จังหวะนั้น ก็มีแบบลมอะครับปะทะเข้ามาภายในลิฟต์
อา
ครับแล้วก็มีเสียงแบบ เสียงเหมือนแบบ ทุกคนทุกคนบอกว่าเสียงเหมือนแบบเป็นคนกรี๊ดเข้ามาครับในลิฟต์
อา ครับ
แล้วก็พูดตามเหมือนว่าแบบ มึงอยากเห็นกู กันนักใช่ไหม
อา
อยากเห็นกันนักใช่ไหม
อา
คือตอนนั้นทุกคนก็แบบทั้งตกใจเรื่องที่ลิฟต์ค้างมาเจอกับเสียงกรี๊ดเสียงที่เหมือนแบบว่า มาแบบอยากเห็นนักใช่ไหมอะไรแบบนั้น
ครับ
ทุกคนก็เลยพากันแบบ ตอนนี้คือทุกคนสติแตกแล้วครับ
อา
พากันโวยวายวิ่งกันออกมาจากลิฟต์
อืม
แล้วก็ลงมาทางบันไดหนีไฟอะครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็วิ่งกันมาทั้งห้าคนครับโวกเวกโวยวายกันลงมาครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
จนมาถึงชั้นหนึ่งครับก็วิ่งกันออกมาจากตัวอาคาร
ครับ
วิ่งออกมาจากตัวอาคารเสร็จแล้ว ก็มาเจอเหมือนแบบเป็นเหมือนร้านขายของชำอะครับ
อืม
ก็เหมือนแบบคือตอนนั้นอะบอกว่าคือเพื่อนบอกว่ามีมีคนยืนอยู่ก็เลยพาพากันวิ่งกรูกันเข้าไปในห้องในในในร้านขายของชำนั้นนะครับ
อืม ครับ
แต่แล้วพี่เจ้าของร้านก็ก็แบบ เป็นอะไรกันพวกพวกพวกเองเป็นอะไรกันเจออะไรกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
คือตอนนั้น ตอนนั้นคือทุกคนก็เหมือนแบบสติแตกไม่มีใครพูดหรือแบบอะไรได้เลยครับ
อืม
ทางทางพี่เจ้าของร้านก็เลยบอกนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆก็เหมือนหาน้ำหาท่ามาให้กินแล้วก็เหมือนแบบ
ครับ
อ่านั่งให้จิตใจสงบ
อืม
ลงสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วพอทุกคนเริ่มแบบได้สติกันกลับมาใช่ไหมครับ
ครับ
พี่คนที่เป็นเจ้าของร้านชำอะครับ
อืม
เขาเขาก็เหมือนขายของเสร็จเขาก็เดินมาที่กลุ่มกลุ่มเพื่อนผมใช่ไหมครับ
อา
แล้วเขาก็เขาก็เกริ่นขึ้นมาเลยครับเขาบอกว่า
ครับ
นี่พวกนี่พวกเองขึ้นไปลองดีที่ชั้นสามมากันอีกแล้วใช่ไหม
อาๆ
คือทุกคนตอนนั้นก็คือยังไม่มีใครเล่าให้ฟังครับ
ครับ
เพื่อนผมก็เลยถามว่าเออน้าครับมันมันคือยังไงคือทำไมถึง มันเป็นเรื่องอะไรยังไงกันทำไมถึงมีศาลชั้นสามแล้วแบบสิ่งที่ผมเจอพวกผมเจอกันมันคืออะไร
อืม ครับ
พี่พี่คนเจ้าของร้านชำก็เลยก็เลยเล่าให้ฟังว่า เอ่ออาคารอันเนี้ยครับแต่ก่อนก็เปิดเป็นปกติครับมีสามอาคารก็คือให้นักศึกษาเช่าตามปกติ
อืม ครับ ครับ
แต่นี้มีอยู่มีอยู่ปีหนึ่งครับ อ่าห้องเนี้ยครับห้องที่เกิดเรื่องเนี่ยครับ มีนักศึกษาเป็นเป็นแฟนกันนะครับแล้วก็เหมือนแบบว่า
อืม
ผู้หญิงนะครับจับได้ว่าแบบเหมือนแบบแฟนเขานอกใจ
อืม ครับ
แฟนเขานอกใจแล้วตอนนี้เขาก็เลยเหมือนแบบน้อยใจอะครับก็เลยแบบเหมือนแบบ จบจบชีวิตตัวเองภายในห้องเนี้ยครับ
อืม อืม
แล้ว พอพอพอเรื่องจบใช่ไหมครับคือ ช่วงเวลานั้นนะครับ
ครับ
ภายในภายในอาคารอันเนี้ยครับทุกคนก็จะเจอแบบเหมือนน้องศึกษาคนนี้ครับมานั่งร้องไห้มามายืนมาเดินให้เห็นแบบแบบตลอดเกือบตลอดเลยครับ
อืม อืม ครับ
ทาง ทางเอ่อพี่คนที่เป็นเจ้าของหอครับก็เลย
อืม
ก็เลยพยายามทำแบบให้ให้พระมาเชิญให้คือทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้แบบ
นิมนต์พระมาเชิญ
ใช่ครับเพื่อให้แบบ
อืม
ให้น้องเขาสงบลงหรือแบบ
อืม
ทำทำยังไงก็ได้ครับแต่แต่ด้วย ไม่ว่าจะทำวิธีไหนอะครับเหมือนแบบก็ก็ไม่สามารถแบบทำให้น้องคนนี้ครับเหมือนแบบออกหรือแบบหายไปจากจากอาคารนี้ได้อะครับ
อืม อ่า อ่าอ่า
ทางพี่เจ้าของหอก็เลยบอกว่าด้วยความที่ตอนนั้นนะครับคือเขาก็
ครับ
ไม่อยากไม่อยากปิด ไม่อยากตอนแรกคือไม่อยากปิดไปเลยคือแบบมันยังยังอยากดำเนินธุรกิจ
อืม ครับ
ธุรกิจอยู่
ครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดอาคารตรงนี้ไปครับ
อ่าอ่า
ตอนนี้ ทางพี่คนเจ้าของร้านชำก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
พี่เจ้าของหอครับก็เลยปรึกษา
อืม
ปรึกษาว่า เอ่อทางปรึกษาทางพระท่านหนึ่งบอกว่าจะทำยังไงที่แบบ
อืม
เอ่อในเมื่อหาเชิญเขาออกไม่ได้ครับ
อืม
ก็เลย จะทำยังไงเพื่อให้อยู่ด้วยกันได้หรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ทางทาง มีพระท่านหนึ่งท่านก็เลยเหมือนเหมือนแนะนำอะครับว่า
อืม อืม
เขาอะครับก็น่าจะอยู่อยู่ภายในห้องนี้
ครับ
อยู่ภายในห้องนี้ก็คือแบบน่าจะแบบไม่ได้
อืม
แบบมีห่วงอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าจะให้แบบจะให้ดีเหมือนเหมือนจะให้ควบคุมหรือแบบจะให้แบบอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็
อืม อืม
ให้แบบตั้งศาลหน้าหน้าห้องน้องเขาเขาไปเลย
อ่า อ่าอ่าผมกลัวผมกลัวคุณคุณคุณแบงค์เป็นลมจังเลยอ่ะ
ตั้งศาลหน้าห้อง
เออผมเป็นห่วงนะแต่ผมไม่อยากเบรกเยอะพอเบรกเยอะก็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 มาว่าผมอีกแต่ผมห่วงเป็นห่วงคุณแบงค์เป็นลมเพราะว่าเหมือนคุณแบงค์หายใจไม่ทันแล้วอ่ะ
ครับ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ครับ
เออเออใจเย็นผมว่าคุณแบงค์สามารถลด speed ได้นะผมกลัวเราเล่าไปเดี๋ยวจะวูบ
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อเฮ้ยมันจริงๆนะพอมันตื่นเต้นมากๆแล้วใจมันเต้นแรงมากๆครับ อ๋อโอเคสูดลมหายใจได้คุณแบงค์สบายๆเดี๋ยวนะหมายถึงว่าหลังจากที่น้องคนนี้เขาเสียพอเขาเสียเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนวิญญาณเขาเนี่ยก็วนเวียนอยู่ที่ชั้นชั้นเนี้ยไม่ยอมไปไหนคือมานั่งร้องไห้ให้เห็น
ได้ครับ ครับผม ครับ
นิมนต์พระมาเชิญวิญญาณยังไงก็ไม่ออกทำยังไงก็ไม่ไป
ใช่ครับ
ก็เลย
ครับผม
ลงมติกันว่า ตั้งศาลมันชั้นสามนี่เลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับตามตามตามใช่ครับคือแบบคือเขาไม่รู้จะทำยังไงคือตอนนั้นตอนนั้นคือพี่เจ้าของหอเขาเหมือนทำทุกวิถีทางแล้วไม่รู้จะทำไงก็
เฮ้ย เออ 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 ครับ
ก็มีเหมือนมีพระครับตั้ง
อืม
ตัดเหมือนแบบแต่ว่าก็ตั้งศาลให้เหมือนแบบเป็น
ครับ
เป็นคนที่เหมือนแบบ
อืม
ดูแลแบบเหมือนแบบควบคุมใช้คำว่าควบคุมเหมือนแบบให้ให้ให้
ครับ อืม
เอ่อวิญญาณของของน้องคนเนี้ยครับ
ให้เขาอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งในที่ของเขา
ถ้า ให้เขาอยู่เป็นแหล่งเป็นแหล่งใช่ครับไม่ต้องแบบ
อ่าช้าๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับไม่ต้องไปรบกวนหรือแบบ
อ่า อืม
อะไรที่อื่นครับ
ครับ
แล้ว ที่เจ้าของหอครับ
อ่า
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นในเมื่อแบบแก้ไขยังไงไม่ได้แล้วแล้วก็คือเรื่องนี้ตอนนั้นค่อนข้างจะดังไงครับ
อ่า อ่า
เขาก็เลยแบบ เหมือนแบบเปิดให้เช่าครับแค่แค่บริเวณชั้นหนึ่งกับชั้นสองเพื่อที่จะ
อ่า อ่า
ทำให้ธุรกิจของเขาครับสามารถดำเนินต่อไปได้
อ่า
ดำเนินต่อไปได้ครับ
ครับ อืม มันก็กลายเป็นมันก็กลายเป็นศาลที่มันอยู่ตรงบริเวณชั้นสาม
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันผ่านมาสิบกว่าปีอ่ะ
ครับ
คุณแบงค์คิดว่าศาลเนี้ยยังอยู่ปะ
ยังอยู่นะครับ
เฮ้ยมันยังอยู่จริงๆเหรอ
ยังอยู่จริงๆครับ
เออใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรคุณแบงค์เดี๋ยวนะหมายถึงว่า
ครับผม
ชั้นสามถ้ามันมีศาลอยู่มันจะมีใครไปกล้าเช่าอยู่อ่ะ
คือตอนเนี้ยครับผมไม่แน่ใจว่า
อ่า อ่า
อ่านักศึกษารุ่นหลังๆหรือแบบคนที่เข้าไปพักครับรู้รู้เรื่อง
อืม อืม อืม
หรือแบบรู้หรือเปล่าว่ามีมีแบบศาลตั้งอยู่ที่ชั้นสามของอาคารนี้สำหรับคนที่เข้าไปพักนะครับ
อ่า อ่า อ่า
แต่แต่หนึ่งหนึ่งอย่างที่ที่ที่เจ้าของตึกเขาทำครับก็คือเขาจะไม่ปล่อยให้เช่าตั้งแต่ชั้นสามขึ้นไปครับ
ครับ อืม โอ้โห
เพื่อเพื่อให้เรื่องมัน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 เงียบที่สุดนะครับ
หมายถึงว่าตึกเนี้ยมันมีแปดชั้น
ใช่ครับ
ไม่ให้เช่าตั้งแต่ชั้นสามขึ้นไปหมายถึงว่าชั้นสามจนถึงชั้นแปดไม่ให้เช่าเหรอ
ใช่ครับ
ให้เช่าแค่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองอะนะ
ครับแต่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 มันจะมีสามอาคารนะครับก็เหมือนแบบให้แบบประคองประคองกันไปอะครับ
โอ้โห อ่า โอ้โหเสียพื้นที่ไป
ครับ
ไปหกชั้นเลยนะ
ครับ
เออโห เออแค่นึกภาพบอกว่า พอออกมาจากลิฟต์มันเป็นทางเดินยาวๆมองไปสุดทางเดินเห็นศาลตั้งอยู่ อันนี้ก็น่าตกใจแล้วนะ
ครับ
เออแล้วห้องห้องนั้นเดาว่าน่าจะเป็นห้องของเขา ก็คือเหมือนเขาเนี่ยยังคง
ครับผม
วนเวียนใช้ชีวิตอยู่ในห้องห้องนั้น
ครับ
ที่อยู่ตรงศาลนั่นแหละ
ครับผม
โหมันผ่านมาสิบปี ศาลนี้ยังอยู่เฮ้ย ไม่แน่นะไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้ามันเป็นยุคนี้สมัยนี้เนี่ยถ้ามีคนไปเห็นแล้วมันมันต้องมีภาพหลุดออกมาป่ะไม่รู้หรือว่าเขาปิดข่าวไม่อยากให้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่น่ากลัวแต่น่ากลัว
ครับผม
เออผมนึกถึง
ครับ
ศาลที่อยู่ในห้องน้ำ ที่
อ๋อ ครับ
ที่สถานศึกษาที่หนึ่ง อ่าอันนั้นอ่ะผมเคยไปเห็นกับตาว่ามีศาลอยู่ในห้องน้ำหญิงจริงๆเห็นกับตาจริงๆตอนแรกมีคนเล่าให้ฟังผมไม่เชื่อมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกใครจะไปตั้งตั้งศาลอยู่ในห้องน้ำ
ครับ ครับ
พอไปเห็นกับตาแล้วแบบโห บนโลกนี้ยังมีอะไรที่เราเราคิดไม่ถึงอีกเยอะ
ครับผม
อ่าโอเคได้ครับคุณแบงค์นั่นคือเรื่องของศาลชั้นสามนะหายตื่นเต้นยัง
หายตื่นเต้นแล้วครับ
เฮ้ยผมห่วงจริงๆผมห่วงแบบเล่าๆไปแล้วแบบจะหายใจไม่ทันแล้วจะเป็นลม
ครับผม ขอบคุณครับ
เออนะครับก็ขอบคุณมากๆคุณแบงค์ที่มามาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณแบงค์นะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android